มองกล้องมองกล้อง
เดินไม่ได้ใช่ไหม
จับไม่ได้เหรอจับไม่ได้เหรอหัว จับไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย ฮะ ยอมรับยอมรับเริ่มยอมเริ่มยอมรับแล้ว เริ่มยอมรับแล้ว มอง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 อะไรมันอยู่บนหัวฉันวะ ไอ้ เอ้ย เอาออกก็ได้เอาออกก็ได้ เอาออกก็ได้ เอาออกก็ได้ งั้นจับใหม่สิ โอ้ย เอาออกเอาออกเอาออก เอาออก เอาออกนะจับไหมจับไหมจับไหม ขอจับหน่อยอ่ะ เอาออกเอาออก